ข้อ 70 นะครับ เราบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ มีนักเรียนชาย 75% ของเด็กทั้งหมด 1/3 ของผู้ชายสมัครเข้า คณิตคิดเร็ว 3/5 ของผู้หญิงไม่สมัครเข้าคณิตคิดเร็ว ไม่สมัคร ครับ เขาถามว่า คนที่สมัครคิดเลขเร็วเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเด็กทั้งหมด โอเค ได้อยู่ อ่ะฟัง สมมุติว่าคนทั้งหมด x คน นะ ทั้งหมด x คน เขาบอกว่ามีนักเรียนชาย 75% นะ เราก็จะแบ่งเป็นชายกับหญิง ชายเนี่ยครับ 75% ก็ 75 ส่วน 100x หรือตัดเลขได้ 3 ส่วน 4x นะ เอาแม่25 ตัด ถ้าชาย 3 ส่วน 4 หญิงก็ 1 ส่วน 4x คน เก็ตปะ ต่อไป 1 ส่วน 3 ของผู้ชายเข้าชมรม เข้า 1 ส่วน 3 ของผู้ชายก็ 3 ส่วน 4x เก็ตปะ ของผู้ชาย 1 ส่วน 3 ของผู้ชาย 1 ส่วน 3 ของผู้ชายของอันนี้ ต่อไปหญิง เขาบอกว่าหญิงไม่เข้า 3 ส่วน 5 ไม่เข้า 3 ส่วน 5 นี้แอบเก็บไว้ เพราะฉะนั้นเข้าก็ 2 ส่วน 5 ของผู้หญิงก็ 1 ส่วน 4x ครับนี่นะ ไม่เข้า 3 ส่วน 5 ไม่เข้า เพราะฉะนั้นเข้าก็ 2 ส่วน 5 ของ 1 ส่วน 4x อ่ะคิดเลขหน่อยครับ 1 ส่วน 4x นะ3ตัด3ตัวนี้ 2 ตัดได้ 2 ได้ 1 ส่วน 10x เด็กๆเราก็มาลองหาเป็นเปอร์เซ็นต์ หาเป็นเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยไหมครับว่า1ส่วน4คือ 25% เห็นด้วยไหมครับ1ส่วน4คือ 25% แล้วก็1ส่วน10ก็คือ 10% นะเพราะฉะนั้น เขาถามว่าสมัครกี่เปอร์เซ็นต์ก็ 35% จบ โอเคปะ ก็ดีนะสวยดี นะครับสวยดีนะโจทย์พวกนี้ โอเคนะเด็กๆแล้วเจอกันข้อถัดไป